ก็คือให้เราเอากริยา clean ที่อยู่ในวงเล็บอะมาผันไปตาม tense ต่างๆ ให้มันถูกต้อง การจะผัน tense ได้สำคัญเลยต้องรู้จักเวลา การจะรู้จักเวลาได้ต้องดูจาก keyword ค่ะ ซึ่งเห็นไหมคะ นี่นะคะ for นะคะ แล้วก็มี already จำได้นะ for กับ already เนี่ย tense อะไรเอ่ย tense คือ for บวกช่วงเวลานะคะ และคำว่า already นั้นเนี่ย เป็น keyword หลักของ present perfect ค่ะ นี่คือวิธีการทำนะคะ present perfect อ่ะทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ มันยังไงอ่ะมันก็คือเกิดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ หรือว่าเกิดแล้วจบแล้วแต่ผลของการกระทำยังคงอยู่ อันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยทำความสะอาดมาพมาหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว อันนี้ก็คือว่าเฮ้ยมันมีลิงก์ที่มาถึงปัจจุบันนะคะ สังเกตเลยมีลิงก์ที่มาถึงปัจจุบันนะ ก็อยากจะบอกว่า for ที่บวกช่วงเวลากับ already เป็น keyword สำคัญของ present perfect ซึ่งเน้นอะไร เน้นลิงก์เน้นเดี๋ยวเป็นอ่ะลอลิงตัวเล็กไปหน่อย เน้นลิงก์ก็คือลิงก์ก็คือการเชื่อมต่อนะคะ ถึงปัจจุบัน และมีแนวโน้มจะเกิดต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งรูปแบบของมันคือยังไง has have บวกด้วยกริยาช่องที่สามนะคะ จะตอบแล้วค่ะ จะตอบแล้วค่ะ อย่างข้อแรกนี้นะคะ ตอบก็คืออะไร I อะไร I ก็ต้องเป็น have ใช่ไหมคะ I have นะ และกริยาช่องสามของ clean คือการนำ clean มาเติม ed ค่ะ ข้อหนึ่งก็ตอบตามนี้ค่ะ have cleaned นะคะ นี่ก็คือวิธีการทำง่ายๆของข้อที่หนึ่งนะคะอ่าเราก็ได้รู้ไว้แล้วว่าเฮ้ยวิธีการทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ทำอย่างไร